สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะเอเอาแกงเปรอะไปฝากเพื่อนคนไทยที่อเมริกาที่เขาติดโรคฮอตฮิตตอนนี้อยู่นะคะ ทำแกงเปรอะเสร็จแล้วก็เลยเอาไปฝากพี่เขานะคะ ก็เลยถือโอกาสไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะด้วยค่ะ ตามเอมานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูสวนสาธารณะในอเมริกาค่ะ เมืองนี้นะคะชื่อว่าเมืองเมลโรสนะคะ สวนสาธารณะที่เอจะพาเพื่อนๆไปวันนี้นะคะ อยู่ริมถนนเลยนะคะ แล้วก็มีสระน้ำใหญ่ๆอยู่ด้านหน้านะคะ โดยที่สวนสาธารณะนี้นะคะ เป็นสวนสาธารณะที่ชื่อว่า Vietnam Veterans Memorial นะคะ เป็นสวนสาธารณะที่สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ค่ะ เพื่อเชิดชูเกียรติให้แก่ทหารจำนวน สิบเอ็ด คนนะคะ ซึ่งเป็นชาวเมืองเมลโรส แล้วก็ทั้ง สิบเอ็ด คนนี้ได้ไปต่อสู้เพื่อประเทศชาติในสงคราม Vietnam ค่ะ สระน้ำด้านหน้านี้ชื่อว่า Eel Pond นะคะ วันนี้ลมแรงแรง แดดแจ่มนะคะ แต่ว่าอากาศก็เย็นๆ วันนี้น่าจะ แปด องศาได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นในสวนสาธารณะด้วยกันนะคะ ป้ายด้านหน้านี้นะคะ Danger Thin Ice เนี่ยก็คือจะบอกว่าให้ระวัง จะมีแผ่นน้ำแข็งบางๆนะคะ เพราะว่าบางทีเวลาที่หน้าหนาวอาจจะมีแผ่นน้ำแข็ง ซึ่งจะทำให้ลื่นได้ค่ะ และก็จะมีป้ายข้อควรระวังของผู้ที่จะมาตกปลาในบริเวณนี้ด้วยค่ะ เพื่อนๆเห็นตัวอาคารด้านหน้านี้ไหมคะ เป็นเหมือนโดมอะค่ะ เขาจะเอาไว้สำหรับอาจจะเป็นการจัดงานแต่งงานหรือว่าทำพิธีต่างๆนะคะ แล้วคนที่นี่ก็จะชอบนั่งชมงานศิลปะค่ะ เหมือนตัวนี้นะคะ เป็นเหมือน เอ่อ กังหันลมอะค่ะ มันจะหมุนเวลาที่มีลมพัดมาค่ะ มีเก้าอี้ไว้นั่งชมกังหันลมหมุนนะคะ ด้วยสถานการณ์โควิดเนาะ คนก็ไม่ค่อยอยากจะออกจากบ้านเท่าไหร่ มันก็เลยดูจะเงียบๆเหงาๆนะคะ ตัวนี้เหมือน เหมือนไดโนเสาร์ หรือเหมือนมังกรไฟ มีปีกด้วย อันนี้ก็เหมาะสำหรับให้น้องๆตัวเล็กๆมาปีนเล่นนะคะ ตรงนี้นะคะ สระน้ำนี้ชื่อว่าสระแอลนะคะ ก็จะมีบ้านคนนะคะ อยู่รอบๆริมริมสระน้ำ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เขาค่อนข้างที่จะให้เกียรติแล้วก็เชิดชูทหารผ่านศึกกันค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นอนุสาวรีย์หรือว่าสวนสาธารณะในหลายๆที่หลายๆเมืองเลยนะคะ ที่จะทำไว้เพื่อระลึกถึงทหารที่ต่อสู้เพื่อประเทศชาติค่ะเดินเล่นกันพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเอจะกลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่อื่นๆอีก ที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะมีดอกไม้มากขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ